กับสวัสดีครับ
ไม่ยังหาตารางรถมา
สวัสดีครับท่านผู้ชม เพื่อนๆใน YouTube ทุกๆท่านนะครับ
หาตารางรถแมว
มาดูดส้วมอีกแล้ว หากจากห่างหายดูดส้วมไปนานนะครับ
นักนัก
เทที่บ่อขยะที่เดิมแล้วครับ ห่างหายไปเกือบเดือนครับเพื่อนๆ กลับมารอบนี้ก็ ถึงสิ้นเดือนนู่นแหละครับ ถึงจะได้จากลา กันอีก
ว่ามันแม่มึงเมื่อกี้ คนกลาง
<laughs> ออกงานวันแรกครับเพื่อนๆ ปกติเช่นเคยมาเทส้วมครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็คอมเมนต์ใดก็ คอมเมนต์ ช่วยคอมเมนต์ที่ เป็นคำไพเราะอย่าคำหยาบเยอะนะครับ ก็ขอหน่อย คำหยาบเยอะผมก็ไม่อยากจะตอบเหมือนกันล่ะ เทส้วมครับ เออที่เก่าเลยครับ นี่ อ๋อ เออ ที่ที่เก่าที่เดิมครับ นี่ บ่อขยะเลยครับ ไหลแรงเหมือนเดิม แต่รถ ถ้ารถค่าอะไรก็ มีมีซ่อมบ้างอะไรบ้างนะครับก็ไม่ไม่ได้ดูแลมันสักเท่าไหร่ ที่เดิมครับ ป่าเขียว โดนน้ำส้วมน้ำอะไรไว้นะครับ กลับมาครั้งนี้ก็ น่าจะได้ เงินเยอะอยู่แหละครับก็ฝนน่าจะตกมันไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ก็พอดีพอใช้แต่ละวันไปนะครับ ใช้วันต่อวันก็น่าจะหมดแล้วครับ ไป ออกมากับกล้องน้อยเหมือนเดิมครับวันนี้ วันแรกวันแรก ล้างน้ำครับ ล้างรถเมื่อเช้านี้ก็ ไม่เป็นไรฝนไม่ตกครับ สายหลุดนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ดูดส้วมวันแรก ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไร เด็ดๆจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็มีแต่รถส้วมนะครับที่ถ่ายลง ก็รถวัวก็รถอะไรก็พอผ่านลงบ้างครับ ไม่ค่อยได้ไปถ่ายนะครับ ก็กราบลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ